เบิ่งเป็นหยังจ้ะแมวเพื่อนบ้าน ขนาดเขามาอยู่ในบ้านผักยังมานั่งเฝ้าค่ะเนี่ยนะ สิเขามานำโอ้ยพุ่นน่ะ โอ้เนาะ ปันว่าเป็นแมวเจ้าของหรือเพิ่นหยังเพิ่นเอาหัวมุดกระจก น่ะ มันขี้อ้อนคักค่ะแมวตัวนี้ ตามไปใส่กระย่างตาม นี่แหละเนาะเขาว่าเอาเขาให้หมาให้แมวกินมันบ่เคยลืมเฮาอีหลีนะแม่เที่ยเดียวตาม น่ะ มานั่งหาวอยู่ <laughs> น่าฮักอีหลีค่ะบ่อยากให้เขาเข้ามาในนี่ค่ะย้านเขามาอันโกยดินเนาะเพราะว่ากำลังปลูกอันนี้ค่ะนี่ คุณค่ะแมวเป็นบ้าแล้วค่ะบ่ได้เข้ามานี่นี่ นอนกิ่งเหมือนเด็กน้อยเลยนะพุ่นนะ โอ้ยเนาะพุ่นนะ แมวตามเป็นทาสแมวแล้วเด้อจ้ะพุ่นนะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่หลงรักแมวก็บ้าแล้วเนาะ หมาแมวนี่เป็นเพื่อนคู่ใจอย่างดีเลยเนาะจ้ะนี่ มันซื่อสัตย์ห้อยกว่ามนุษย์พุ่นเด้อนี่หาว่า โอ้ยหลงรักแมวน้อยตัวนี้เลยนี่ ไปย่างซะไปย่างเล่นซะ เดี๋ยวแม่สิปลูกผักก่อน สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนสำบายดีบ่จ้า มาอยู่ในบ้านผักคือเก่าค่ะมื้อนี้เนาะเข้างานสายเนาะค่ะเนาะอันปลูกผักมาดูแลผักค่ะก่อนไปเฮ็ดงานเนาะเดี๋ยวอันขอบอกก่อนเด้อค่ะแนะนำตัวบางคนเนาะ FC ใหม่เนาะเพิ่นบ่ทันฮู้จักเนาะว่า อันลาตรีนี่เฮ็ดงานอีหยังมาเฮ็ดปลูกผักคือแต่งตัวอลังการงานสร้างอีหยังประมาณนี้ค่ะเนาะเป็นคนที่ว่าแบบว่าอันเฮ็ดงานหลายค่ะ สิบ่ให้เวลาเสียไปแม้แต่ทั้งนาทีเดียวค่ะเป็นคนที่ว่านั่งอยู่ซื่อๆบ่ติดค่ะเป็นคนที่ เฮ็ดอีหยังรวดเร็วตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลยค่ะพี่น้องสิเฮ็ดหยังแหน่ตื่นเช้ามาปุ๊บนี่ เอาเสื้อผ้าใส่ในไปในเครื่องซักผ้านะคะไปอาบน้ำเตรียมตัวเนาะ ลงมาเสร็จเครื่องซักผ้าปั่นแล้วค่ะเอาผ้าตากใส่อันที่สองเข้าไป นั่งกินกาแฟกินอาหารเนาะแต่งตัวแต่งหยังแล้วเฮ็ดผมแล้วแต่งหน้าแล้ว อันเพราะว่าเป็นช่างเสริมสวยเด้อจ้ะเนาะคนอาจบางคนบ่ฮู้ว่าสิว่า มาปลูกผักมาอยู่ในบ้านผักคือแต่งตัวงามแท้หยังจังซี่เนาะค่ะเนาะบางคนก็เตือนมาว่าระวังเขาจะไม่ชอบพี่นะว่าพี่น่ะแต่งตัวแต่งหน้าเก่งวาสนาเขาเตือนมาแบบนี้นะคะข้อยก็ขอบคุณหลายๆเลยค่ะที่หวังดีแต่ว่าอันคนเฮาเนาะค่ะเนาะการแต่งตัวแต่งหน้ามันก็บ่ได้เฮ็ดให้บ่งบอกว่าเป็นคนดีหรือคนบ่ดีเนาะสมัยนี้เขาเปิดกว้างเนาะค่ะเจ้าว่าบ่ผู้ใดว่าบ่การแต่งหน้าแต่งตัวคนที่ว่าแต่งตัวแต่งหน้าบ่เป็นนิ่มๆอาจสิเป็นคนบ่ดีก็ได้คนแต่งตัวเปรี้ยวๆพูดจาอัน ความมั่นใจฉะฉานเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ว่าคบแล้วบ่เคยเอาเปรียบไผหรือว่าจริงใจก็ได้เด้อค่ะเนาะคนเฮานี่เฮาสิไปอันจอดคนที่ว่าด้วยสายตาที่เฮามองเขาว่าเขาแต่งตัวเขามีลายสักเขาอาจสิเป็นคนบ่ดีเป็นไปบ่ได้เด้อค่ะเนาะข่อยขอบอกเลยเด้อบ่แม่นว่าย่องเจ้าของเด้อค่ะเนาะเพราะว่าสมัยนี้โลกมันเปิดกว้างค่ะเขาถ้าแม่นเฮาเฮ็ดอีหยังที่ว่าบ่ได้ให้ผู้ใดเดือดร้อนเนาะเฮาสบายใจเฮาชอบแบบในแบบของเฮานะคะเนาะเฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละที่ว่ามาชี้แจงเพราะว่าอันมี FC เนาะใหม่เพิ่นอาจสิบ่ฮู้ว่าเป็นหยังข่อยจังแต่งโตอลังการงานสร้างแต่งหน้าแต่งโตมาปลูกผักปลูกหยังสิเนาะก็เลยมาเว้าให้ฟังนะคะเนาะก็สร้างเถอะค่ะผู้ใดบ่ชอบข่อยก็สร้างเพราะว่าข่อยเปิดใจค่ะเพราะว่าเฮาสิไปให้คนทุกคนมาชอบในโตของเฮาบ่ได้ค่ะบางเที่ยเนาะค่ะเนาะอันมันก็มีทั้งคนรักคนเกลียดคนชังแต่ว่าอันนั้นมันก็ปัญหาของเขาเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเขาเขาอยากสิมามันใส่เฮาเรื่องการแต่งตัวเรื่องอิหยัง เฮาก็ซอยบ่ได้นะคะเนาะอันคนที่ว่าผู้ใดรักเอ็นดูข่อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเนาะ FC ใหม่ FC เก่าเด้อค่ะเนาะที่ว่าติดตามกันมาตลอดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มี FC ใหม่เนาะค่ะเห็นเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าจากประเทศลาวว่าซั่นว่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะรักษาสุขภาพเด้อค่ะทั้งไทยทั้งลาวเนาะค่ะเนาะช่วงนี้โควิดหลายค่ะ มาเข้าเรื่อง มาอันนี้ยามเช้าเนาะค่ะเนาะอัน อากาศประเทศอังกฤษฝนตกฝนตกค่ะตกซุมื้อ ตกอีหลีอีหลอค่ะ แดดเดี๋ยวแดดเดี๋ยวออกเดี๋ยวฝนตก ต้นผักต้นพริกก็เป็นเพลี้ยจักหน่อยค่ะเพราะว่าอากาศมันบ่ค่อยดีเนาะจ้ะเนาะ ข่อยบ่อยากใส่สารเคมีเนาะก็ใส่น้ำส้มสายชูกับไอ้น้ำยาล้างจาน กับน้ำผสมกันเนี่ยฉีดแล้วก็ใส่มือเนี่ยบี้เขาตายนำแนงสิเนาะเพราะว่าเฮาปลูกกินเองเนาะเนี่ยค่ะ เฮาบ่ได้ปลูกขายค่ะแม่นไปซื้อต้นเขานี่เขาต้องใส่สารเคมีหลายเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องอยากให้ต้นผักต้นพริกมันเบิ่งงามแม่นบ่คนสิได้อยากซื้อหยังสิเนาะแต่ว่าเฮาปลูกกินเองค่ะเฮาก็บ่อยากได้สิใส่สารเคมีอัน กระถางบักพริกกรอบ นี่ค่ะบ่อยากใส่หลายเนาะ ปลูกเริ่ม มีคนขอไว้หลายอยู่ค่ะนี่ คนขอเบี้ยพริกไว้หลายอยู่เนาะ บางเที่ยเนาะก็จักบ่ฮู้บางเที่ยก็จักบ่ฮู้ว่าสิขายจั่งใดคือว่าแหละค่ะเนาะ คนเขาขอก็แบ่งเข้าไปค่ะ แบ่งกันปลูกไป บักเขือกะกำลังงามค่ะนี่ เขียว อันนี้นะคะลูกค้าเนาะสิให้ลูกค้าเนาะลูกค้าที่มาอันเพิ่นมาตัดผมนำเนาะค่ะเพิ่นเป็นคนชอบปลูกเนาะสิเอาไปแบ่งลูกค้าเนาะชอบปลูกผักปลูกหยังสิเนาะ นิสัยดีค่ะเป็นเหมือนแบบ หมู่กันเนาะลูกค้ามายามใดเพิ่นก็มีบ้านปลูกผักมาคุยกันเรื่องปลูกผักก็อยากสิแบ่งปันค่ะเพราะว่าเฮาก็มีพันธุ์ผักหลายๆอย่างที่เพิ่นบ่เคยมีเนาะอยากเอาไปแบ่งลูกค้าค่ะพวกพริกพวกหยังสิค่ะอยากให้เพิ่นได้ชิมรสชาติบักพริกไทยเฮาเนาะค่ะเนาะกับบักเขือเนาะ แล้วก็ นี่แหละ บางเที่ยเพิ่นมีอันเบี้ยผักฝรั่งเพิ่นก็เอามาแบ่งเฮาจังซี่เนาะบางเที่ยเพิ่นมีดอกไม้ก็เอามาแบ่งกันจังซี่เนาะค่ะเนาะอันใบโหระพาฝรั่งบางคนก็บ่ทันเคยฮู้บ่ทันเคยปลูกค่ะที่ว่าแยกมื้อนั้นเห็นบ่ค่ะเริ่มงามเริ่มเขียวแล้วค่ะอันนี้เป็นพันธุ์ของฝรั่งเนาะ พันธุ์ของฝรั่งค่ะเพราะว่าเมล็ดพันธุ์ไอ้ที่เขาเก็บเองอยู่นี่อาจสิแข็งแรงกว่าพันธุ์ของไทยเฮาเนาะอันเขาว่าแตกดีแห่งเด็ดแห่งแตกพันธุ์นี่ก็เลยลองเบิ่งเนาะค่ะนี่ที่ว่าอันเว้าไปนำมื้อนั้นฝอยไปนำปลูกไปนำนี่ค่ะเริ่มสิงามเริ่มสิซื่นแล้วค่ะ กระถางหนึ่งมีหลายต้นอยู่ค่ะนี่ เดี๋ยวใหญ่จักหน่อยก็สิแยกอีกเที่ยนึงเนาะเบิ่งหรือถอนออกไปแยก ตอนนี้เขายังน้อยอยู่เนาะค่ะคันแม่นใส่ต้นละกระถางมันก็สิบ่มีบ่องว่างหลายบ้านผักก็เต็มไปเบิดค่ะ เมื่อนั้นเนาะที่ว่าเฮ็ดอันสองชั้นเห็นบ่ค่ะ ชั้นที่สองนี่เนาะอันนี้ชั้นหนึ่งชั้นที่สอง ที่ปลูกผักเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งเด้อค่ะเนาะว่าอัน สิให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง ค่ะ เนี่ยค่ะข่อยทดลองเนาะเห็นบ่ค่ะปลูกไอ้ มะเขือเทศกลับหัวแล้วค่ะนี่กลับหัวใส่ไตในตูดกระถางแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาต้นพริกเนาะ ต้นพริก คล้ายๆพริกกะเหรี่ยงฝรั่งนี่ค่ะปลูกทั้งเทิงแบบนี้ในกระถางค่ะเห็นเขาบอกว่ามันสิมีแรงต้านอีหยังนี่แหละนะเบิ่งว่าต้นสิแข็งแรงบ่ส่ำใดเนาะข่อยก็เลยอยากลองค่ะนี่ เฮ็ดลองเบิ่งกระถางนี่ค่ะมะเขือเทศก็เริ่มกำลังโง่หัวขึ้นแบบนี้แล้วค่ะนี่พริกกำลังเริ่มเขียวแล้วค่ะ ทดลองไปเนาะค่ะเนาะคนมักปลูก เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งอันเบี้ยผักหลายๆนำกันค่ะว่ามีหยังแน่เนาะ นี่ค่ะ โหระพา ก็เหลืองเนาะตอนแรกที่ว่าหิมะตกมันหนาวเนาะ มะเขือเทศ อันใส่อันนี้มีเดียมเนาะแปลว่าใส่ส้มตำแซ่บค่ะบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะกำลังพอดีเนาะต้นพริกค่ะนี่ ต้นพริกยาวพริกหยังนี่ค่ะกำลังงามแล้วค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นบวบไต้หวันนะคะนี่ บวบไต้หวันนะคะขึ้นมาให้หนึ่งเมล็ดนะคะ พอหลายเม็ดอยู่ค่ะแต่ว่าขึ้นให้เม็ดหนึ่งเนาะ เนี่ยพริกค่ะ ตอนอยู่ในบ้านเขาก็ใหญ่เร็วอยู่ค่ะเพราะว่าบ้านมันอุ่นเนาะพอออกมาอยู่ในบ้านผักเขาเริ่มชะงักเนาะตอนแรกเนาะค่ะนี่แต่ว่าพออากาศเริ่มอุ่น ตอนนี้ยามคืนบ่ค่อยติดลบแล้วเขาก็ ในบ้านผักนี่ค่ะพออากาศร้อนมันก็อุ่นอยู่ค่ะเขาก็เริ่มเขียวค่ะนี่ต้นก็สดชื่นอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะมะเขือยาวเฮา แต่ว่ามะเขือยาวนี่ปลูกง่ายอยู่เด้อค่ะได้กินอยู่เด้อนี่ผู้ใดบ่เคยปลูกแนะนำเลยค่ะลองเบิ่งเนาะมะเขือยาวเฮานี่ ปลูกหลายอย่าง เห็นบ่ค่ะในมะเขือเทศข่อย หอยกับหัวตรงนงเตงเนงอยู่สิเวียนหัวบ่เนาะนี่มะเขือเทศนี่ บักพริกเนี่ย เดี๋ยวสิหากระถางค่ะมาแฝนบ่ให้เปลืองเนื้อที่เลยบ่ให้เสียเนื้อที่เลยค่ะ พริกหลายๆค่ะนี่ สิแบ่งหมู่นี่แหละค่ะ หมู่ฝรั่งหมู่คนไทยนี่แหละ แบ่งกันปลูกเนาะ ค่ะ นี่ก็บักเขือยาว บักเขือเปราะบักเขือน้ำหยดหยดน้ำอิหยังนี่แหละค่ะ บางต้นก็ใหญ่ซ่าค่ะนี่ก็บักเขือยาวปลูกพร้อมๆกันแล้วแต่เมล็ดพันธุ์เนาะ บางเมล็ดพันธุ์ก็สมบูรณ์กว่าก็ใหญ่เร็วกว่าจั่งซี้เนาะ หลายค่ะพันธุ์ผักเฮาบักแตงกวาไทยกะนี่ แตงกวาไทยนะคะ ขึ้นงอกงามค่ะ สิปลูกในบ้านผักนี่แหละจ้ะนะ มะละกอนะคะมะละกอมะละกอแขกค่ะบ่แม่นของไทยเฮาดอกค่ะ นี่ผัก ทั้งนั้นเลยค่ะนี่ มะเขือเทศยักษ์ค่ะนี่ ยักษ์ปลูกปีแรกเนาะว่าหน่วยเท่าฟักทองว่าซั่นว่า ลองเบิ่งเนาะ นี่ อันนี้ พับพยาเนาะ มะกอนี่แหละค่ะ นึกชื่อภาษาไทยบ่ออกก็เอาชื่อภาษาฝรั่งก่อนแหละพับพยาว่าซั่นว่า อย่าถือสาเด้อบางเที่ยบ่ลืมเด้อภาษาไทยแต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ใช้เนาะไปเฮ็ดงานกับฝรั่งก็เว้าภาษาฝรั่งเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ บักโทงเทงก็งามอยู่เด้อค่ะนี่ แยกหลายกระถางอยู่ค่ะโทงเทงนี่ค่ะ ไอ้ลูกไอ้โทงเทงเนาะนี่ แคนตาลูปเนี่ยค่ะแคนตาลูปหวานค่ะก็ขึ้น ค่ะนี่ แกะเม็ดเนาะปลูกลองเบิ่งเนาะว่าเขาสิได้ผลบ่ นี่ก็มะเขือเทศอันนี้เป็นพันธุ์แบบว่าบ่ใหญ่บ่น้อยค่ะกลางๆเนาะจะว่าซื้อหยังก็เอาป้ายทิ่มแล้วค่ะแต่ว่าเป็นพันธุ์ที่ว่าบ่แม่นมะเขือเทศสีดาเป็นมะเขือเทศที่ว่าใส่ประมาณเนี่ยค่ะบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ แมวนี่ก็เฝ้าอยู่หน้าบ้านอีกแล้วเนี่ย หน้าบ้านผักนี่บ่ไปไสนี่พุ่นน่ะ โอ้ยสุดยอด พุ่นเพิ่นเอาหัวมุดกระจกพุ่นน่ะเพิ่นกิ่ง เพิ่นกิ่งเพิ่นงอนคือเด็กน้อยเบิ่งค่ะพุ่น มันคักอีหลีแหมแมวตัวนี้สุดยอด โอเคเด้อค่ะกลับมาโชว์แค่นี้ละค่ะเดี๋ยวสิได้ย่างไปเฮ็ดงานแล้วค่ะเนาะมื้อนี้เด้อค่ะเข้างาน บ่าย 3 โมงนะคะเลิกกันที่ทุ่มเนาะเพราะว่าสั่งทำผมอยู่ร้านหลายคนค่ะต้องเข้ากันเป็นกะเพราะว่าเก้าอี้ระหว่างต้องอย่าให้นั่งติดกันจังซี่เนาะสร้างหลายค่ะอยู่ร้านเนาะนั่นแหละก็เลยแบบ มีเวลามา เฮ็ดคลิปนะคะช่วงนี้คลิป เฮ็ดอาหารบ่ค่อยมีปานใดเนาะแต่ว่าอัน ผู้ใดชอบเฮ็ดคลิปอาหารเนาะที่ว่าข่อยเคยเฮ็ดไว้ก็ไปติดตามไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เลยค่ะมีตั้ง600กว่าวิดีโอเด้อค่ะเนาะซอยเบิ่งแหน่เด้อจ้าอย่าพาวเบื่อกันเด้อจ้าเพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดงานหลายเนาะเพราะว่าเฮ็ดอาหารมันต้องตัดต่อหยังก็มีอยู่ค่ะเดี๋ยวคลิปที่ว่าเฮ็ดเค้กไร้แป้งนะคะเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวสิลงให้มื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ